อนนะครับตอนนี้มีคนถามเยอะว่ามันเห็นความ พยายามเคลื่อนไหวอย่างผิดแปลกปกติของฝั่งรัฐบาลหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปล่อยคุณศิระออกมาโจมตีพรรคฝ่ายค้านนะครับแล้วข้อหาที่โจมตีเนี่ยชาวบ้านเห็นก็ทุเรศทุลังนะครับคือคุณศิระเนี่ยเป็นสสสมัยแรก เขตตัวเองมีบ่อน นะครับเขตตัวเองมีบ่อนคุณศิระนี่พูดได้ทุกเรื่องแต่พอเขตตัวเองมีบ่อนตำรวจไปถามไอ้ศิระนะครับทำไมเขตคุณมีบ่อนนักข่าวไปถามศิระทำไมเขตคุณมีบ่อนบอกผมไม่รู้นักข่าวถามอ้าวบ่อนมันหน้าคุณนะเอาก็ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงผมไม่รู้รู้ทุกเรื่องนะครับรู้เรื่องฝ่ายค้านรู้เรื่องประชาชนด่าประชาชนช็อตๆบ่อนอยู่ในพื้นที่ตัวเองตอบอะไรไม่ได้นะครับแบ๊ะแบ๊ะแต่พอมาถึงเรื่องอภิปรายเนี่ยคึกคักไปเที่ยวข่มขู่ว่าจะแจ้งความหนึ่งหนึ่งสองกับพรรคฝ่ายค้านหรือสสฝ่ายค้านที่เขายื่นตรวจสอบพลเอกประยุทธ์นะครับกล่าวหาว่าการที่ฝ่ายค้านจะตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ว่าโหนสถาบันหรือใช้สถาบันเป็นเครื่องมือทางการเมืองเนี่ยกลายเป็นไปกล่าวหาว่าฝ่ายค้านหมิ่นสถาบันนะครับคือคุณศิระจะเล่นเกมนี้กับก้าวไกลเนี่ย คนยังพอรับได้ไม่ได้แปลว่าคุณศิระถูกแต่คนยังพอรับได้เพราะว่ามันมีลูกชุลมุนมันมีเรื่องธนาธรมีเรื่องปิยบุตรแล้วมันก็ลามมาเป็นเรื่องก้าวไกลมันยังพอชุลมุนที่จะไปยัดข้อหาได้แต่คุณจะไปเล่นกับพรรคประชาชาติอย่างเงี้ยสสประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเขาเป็นเลขาสอบต เครื่องราชเขาสูงกว่าคุณศิระกี่เท่า คุณจะไปเล่นอะไรกับสมพงษ์อมรวิวัฒน์เขาเคยเป็นรัฐมนตรีมากี่กระทรวงแล้วเวลาคุณศิระเข้าสภามองเหรียญตาที่หน้าอกตัวเองเทียบกับคุณสมพงษ์อ่ะหรือคุณจะไปเทียบกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เครื่องราชพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าพลเอกประยุทธ์นะครับถ้าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นนายกเนี่ยชั้นเดียวกันแล้วคุณศิระอยู่ที่ไหนแล้วคนแบบนี้นะครับไปเที่ยวบอกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นพวกหมิ่นสถาบันสมพงษ์อมรวิวัฒน์เป็นพวกหมิ่นสถาบัน ใครเขาจะเชื่อเพราะฉะนั้นเกมการเมืองมันเป็นเกมการเมืองแบบนี้คือเป็นการเกมการเมืองที่ไม่ค่อยสุจริตเป็นเกมการเมืองที่ เล่นตุกติกนะครับใช้วิธีสาดโคลนใช้วิธีเบี่ยงเบนกระแสใช้วิธีสร้างข่าวเพื่อโจมตีฝ่ายค้านเพื่อสร้างภาพว่าฝ่ายค้านอภิปรายเนี่ยห่วยกระจอกไม่น่าฟังเพื่อให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ลอยคอเป็นนายกต่อไปนะครับทีนี้ไอ้การเล่นเกมแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรอย่าลืมว่าคุณศิระกำลังมีคดีเรื่องใหญ่ที่ทั้งสภาเขาก็ซุบซิบกันให้แซดว่าถ้ารอบนี้ศิระรอดเนี่ยนะครับ ความน่าเชื่อถือของกลุ่มต่างๆในประเทศมันจะไม่เหลือนั่นคือเรื่องที่ฝ่ายค้านก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญคุณชวนก็เป็นคนส่งเรื่องไปเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วว่าคุณศิระเนี่ยหลักฐานทางกฎหมายมันครบเอกสารต่างๆในแง่คดีมันครบว่าเคยติดคุกคดีทรัพย์จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็เขียนไว้จริงๆว่าคนติดคุกคดีทรัพย์ห้ามดำรงตำแหน่งนะครับขาดคุณสมบัติในการเป็นสสดังนั้นการขาดคุณสมบัติเนี่ยดิ้นยากนะครับจะดิ้นยากนะครับจะหาทางรอดยังไงถ้าบอกว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าคนติดคุกหรือว่าศาลตัดสินคดีทรัพย์ขาดคุณสมบัติแต่ศิระไม่ขาดคนก็จะยิ่งตั้งถามว่าอ้าวรัฐธรรมนูญเขียนไว้ศิระไม่ขาดเป็นเพราะอะไร เป็นเด็กแบ็คดีเป็นคนมีเส้นอ่ะแล้วทำไมธนาธรหลุดทำไมเทพไทยหลุดแล้วสิระไม่หลุดนะครับเทพไทยธนาธรเนี่ยเรื่องที่โดนเนี่ยสังคมรู้สึกว่าเบากว่าสิระด้วยซ้ำไปแต่ว่าทำไมหลุดดังนั้นคุณสิระเนี่ยเขามีเรื่องแบบนี้ดังนั้นก็เป็นไปได้ว่าคุณสิระก็เล่นการเมืองสไตล์คุณสิระเอะอะก็ไปแจ้งความข่มขู่คนนั้นคนนี้ทำแบบสิ่งที่สังคมโลกเขารังเกียจคือการสแลปฟ้องปิดปากคนเหมือนอย่างที่ผมโดนไปแจ้งความเอาผิดผมที่แม่เสลียงกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผมก็ไม่เข้าใจคนปกติเขาไม่เข้าใจผมจัดรายการอยู่วิภาวดีดินแดงไปแจ้งความเอาผิดผมที่แม่เสลียงเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าคือการกลั่นแกล้งกันแต่คุณสิระทำแบบนี้เป็นเพราะว่าคุณสิระต้องการสร้างผลงานให้นายพอใจเพราะหวังว่าจะไปช่วยเรื่องศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับมันไม่ใช่แค่คุณสิระแบบเดียวที่สังคมกำลังมองแบบนี้ตัวท็อปในการประท้วงรัฐบาลอีกคนเนี่ยคือคุณปารีณาไกรคุปต์คุณปารีณาเนี่ยนะครับช่วงนี้ขยันแล้วยิ่งนานยิ่งสุดโต่งมากขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คนก็แซวว่าเป็นแกนนำม็อบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเด็กเอาคนจากโพธารามไปยืนแถลงข่าวขู่จะจับธนาธรขู่จะจับคนนั้นคนนี้ยัดข้อหาหนึ่ง หนึ่ง สองคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับแล้วคุณปารีณาตอนนี้คดีไปถึงไหนนะครับบังเอิญเนี่ยผมก็ไปนั่งอ่านคุณวีระสมความคิดคุณวีระเขาเตือนแบบนี้ว่าคุณปารีณาเนี่ยนะครับตำรวจบกปทสเขาแอบมาบ่นกับคุณวีระสมความคิดว่าการที่ตำรวจบกปตสตำรวจสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเขาอยากเอาผิดคุณปารีณานะครับแล้วเขาส่งเรื่องไปยัง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหนังสือถึงคุณชวนเพื่อเอาคุณปารีณามาฟ้องต่ออัยการจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับบกปทสเขาทำเรื่องไปผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่แปดมกราแล้วนี่จะแปดกุมภาแล้วหนึ่งเดือนแล้วนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเงียบหายไม่มีคำตอบจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยบกปตสเนี่ยเขาอยากเอาปารีณาไปยื่นฟ้องต่ออัยการแต่อัยการอ้างว่าสภามันเปิดอยู่เอาปารีณาไปไม่ได้ก่อนหน้านั้นก็เตะถ่วงขอสอบพยานเพิ่มบกปตสตำรวจสิ่งแวดล้อมก็ให้หมดตำรวจเขาก็โอนอ่อนผ่อนตามหมดแล้วมันสอบพยานเพิ่มตามที่ปารีณาขอจนถึงจุดที่มันไม่รู้จะสอบใครแล้วสอบกันเต็มที่แล้วจนปารีณาเนี่ยไม่รู้จะเอาพยานไหนมาขอสอบเพิ่มเพื่อถ่วงเวลาแล้วเนี่ยทำเรื่องไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจนถึงตอนนี้ เข้ากุมภาแล้วเนี่ยจะเข้ากุมภาแล้วเนี่ย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำอะไรอยู่แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ใต้ใคร โครงสร้างเป็นยังไงใครคุมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ท่านผู้ชมก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าใครคุมอยู่แล้วคนที่คุมเนี่ยคือนายของใคร แล้วลูกน้องของคนที่เป็นนายซึ่งคุณคุมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่เนี่ยนะครับ มันเป็นการช่วยเหลือกันให้ปารีณาเนี่ยนะครับไม่ต้องไปตามที่ตำรวจเขาอยากเอาตัวไปให้อัยการส่งขึ้นศาลหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ถ้าดูบรรยากาศแบบนี้ตัวท็อปที่รัฐบาลใช้ในการประท้วงไม่ว่าจะเป็นคุณสิระหรือคุณปารีณาเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพบรรยากาศของการเมืองแบบเครือข่ายการเมืองแบบพวกพ้องนะครับการเมืองแบบที่คนที่ทำผิดถ้าอยู่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยนะครับขอให้คุณใช้กฎหมายขอให้คุณใช้อิทธิพลทางการเมืองนะครับเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาพวกพ้องไว้แล้วมันก็จะมีอธิบหารทางกฎหมายนะครับอธิบหารคนมีตำแหน่งต่างๆเนี่ยคอยโอบอุ้มนะครับไม่ให้คดีไปถึงโรงถึงศาลนะครับหรือถ้าถึงโรงถึงศาลก็มีปาฏิหาริย์ที่ทำให้คดีมันถึงช้า ตำรวจอยากเอาตัวไปให้ไปอัยการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ส่งจดหมายไปถึงคุณชวนหลีกภัยดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหลังอภิปรายคือความรู้สึกของประชาชนแบบนี้ ตกลงประเทศไทยนะครับหกสามพลเอกประยุทธ์นะครับได้เป็นนายกทั้งที่ตัวเองแพ้เลือกตั้ง